สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ พอดีหมู่บ้านบ่ได้พ้อกันนะครับเนาะหมู่บ้าน เห็ดหอมแดงส่ง ส่งพี่น้องทั้งกรุงเทพทั้งสิงห์บุรีทั้งอ่างทองอยู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนี้ก็กลับมาคือเก่าแล้วครับมาพบมาพ้อกันคือเก่า มื้อนี้สิมาเปิดวัวสาว เอฟ หนึ่ง วัยเจ็ดเดือนกว่านะครับเนาะ วัวสาว เอฟ หนึ่ง วัยเจ็ดเดือนกว่าครับ สุดยอดอีกหนึ่งตัวสาวเบอร์แปดด้วยครับเด้อตัวนี้ เป็นสาวน้อยเบอร์แปด F เอฟ หนึ่ง เก้า เค เอ็ม อภิอภินันทนาการจาก เก้า เค เอ็ม นะครับเด้อนี่ครับ เก้า เค เอ็ม หมายเลขศูนย์แปด เอฟ หนึ่ง นี่นะครับเด้อ พี่น้องเบิ่งกันครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งครับสาวน้อยวัยเจ็ดเดือนกว่า เอฟ หนึ่ง เนาะครับเนาะผมส่งจด เอฟ หนึ่ง ให้พร้อมนะครับเด้อว่าตัวนี้ <coughs> ลักษณะเด่นของวัวตัวนี้นะครับเด้อสีแดงเข้ม หนึ่งสีแดงเข้ม สองแข้งขาใหญ่ สามน้ำไตหลายสี่ต่างคอมีนิสัยคุ้นเชื่องบ่ครับน้องหลาโอ้ยลืมหวัดดีครับหวัดดีครับน้องหลา น้องหลานะครับเนาะใส่ทีมไง <laughs> โอ้ลงเมียกับของ อ่ะ ครับทีมงานครอบครัวเฮาคือเก่าครับ ใช้คนในครอบครัวให้เกิดประโยชน์เขาว่ามาจับงัวให้นะครับใหญ่กับใหญ่ใหญ่สิท่วมน้องลาแล้วครับงัวน้อยตัวนี้ขนาดไว้เจ็ดเดือนกว่าเจ็ดถึงแปดเดือนนะครับเบิ่งเนี่ยครับ โอ้ย เป็นทายาท เอส เค ห้าสามหกด้วยครับเด้อตัวนี้ส่งจด เอฟ หนึ่ง ให้พร้อม สำหรับผู้ใดที่มักงัวนางมักงัวกำลังเป็นตาหักเป็นตาหอมเอาไปฝึกไปหยอกไปเป็นแมวพันธุ์เนาะครับเนาะ สำหรับคนที่หักทางนี้เฮาก็มีมาเปิดให้นะครับเนาะ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาบ่ฮอดแสนนะครับเด้อเปิดราคาเลยแล้วกันครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทน้องหลาว่าอยากได้แสนเอาหาซ้ำนั่นละน้องละ บัว อืมน้องหลาว่าเก้าสิบแปดว่าเป็นหยังครับผมว่าไปแล้วเก้าสิบห้าเก้าสิบห้าครับเอ้า เก้าหมื่นห้าพัน บาทด้วยครับเด้อถ้าไผมากไผสนใจโทรเลยครับศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ท่านสิได้สาวน้อย เอฟ หนึ่ง สาวน้อย เอฟ หนึ่ง นะครับเด้อทายาท เอส เค ห้าสามหก ประเภทหนาใหญ่ แข้งขาใหญ่ซาใหญ่เนาะครับเนาะนอกตรงขาหนาครับจอมจับงาม วันนี้มาเบิ่งท้ายครับ มันขี่หยอกแล้วน้องละงั้นตัวนี้ ท้ายใหญ่นะครับนะ ท้ายใหญ่ อีหลาคำแพง อีหลาคำแพงเอ้ยบางทีครับต่างคอ เป็นงัวประเภทกินเก่งเลี้ยงง่ายเลยครับงัวตัวนี้ จับยานมแม่ดังนานแล้วล่ะครับ แม่เพิ่นก็ขายไปโดนแล้วล่ะครับ เบิ่งครับน้ำไตหลายหลายเป็นงัวโพนนะครับเนาะงัวโพนโพนเลี้ยงง่ายเนาะน้องหลาเนาะ มันงัวสิเลี้ยงบ่จอยมันบ่น้องหลา ปนนี้มันประเภทหนังเนื้อหนังเลยครับปนนี้เบิ่งเด้อครับเด้อ จิ้มดำ แข้งแข้งแข้งขาสวย อีนางยางได้อยู่บ่ลูกโย่เบิ่งจักหน่อย อืม โย่ให้ท่านผู้ส้มเบิ่งเนี่ยหนูครับเบิ่งเดียว อ่ะโอเค หมุนหมุน action มาทานี่ อีนางนี่คุ้นเชื่องแท้ๆได้นี่เดียวละครับพี่น้อง ผมเป็นว่าผมเว้าย่องง่วงกับของเด้อครับเด้อ ถ้าไผสิเอาไปเลี้ยงนะครับเบิ่งเด้อหลังตรงดีขนาดเลยหลังตรงดีบ่น้องล่ะ
อันตรงเป็นแบบ
ขวัญจับงามบ่ อ่ะ basic มันก็ต้องมีครับการเลือกงัวนี่เนาะขวัญจับงามหลังตรง
มันจับงามอยู่
นมเด้อครับเด้อ ว้า
สีเต่า
ปาดนมสีเต้าอีกต่างหากเบิ่งน้ำไตครับบัดนี้ งัวตัวนี้บ่มีด่างนะครับเด้อผมสิบอกให้ ใต้ท้องใต้เทิงบ่มีด่าง เป็นลักษณะ ลักษณะสวยงามอีกหนึ่งตัวเลยล่ะพี่น้อง เป็นลักษณะงัวงัวประเภทเลือดนิ่งเนาะครับเนาะ งัวเลือดนิ่งอีกหนึ่งตัวเหมาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวเนาะครับเนาะไผที่ ต้องการงัวสาวสาวซ้ำน้อยซ้ำหนึ่งเนาะครับเนาะงัวนางไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นิสัยคุ้นๆเชื่องเชื่องโครงสร้างใหญ่ๆ เนื้อหนังดีๆสีแดงเข้มเลือดนิ่งเครื่องดีเนาะครับเนาะประเภทเบ็ดเสร็จจบตัวเดียว จัดไปเลยครับตัวนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทอีสานใต้ส่งฟรีนะครับเนาะ ส่งฟรีอีสานใต้อีสานกลางๆ ถึงตอนบนก็มีค่ารถแน่นิดหน่อย ก็ตามระยะทางนะครับเด้อ ถ้าพี่น้องมากพี่น้องสนใจ โทรเลยนะครับเด้อศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า อ่านะครับเนาะนี่แหละครับ ถ้าพี่น้องมักพี่น้องสนใจ ก็โทรได้เลยนะครับเด้อศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า มื้อนี้ก็มีงัวงามๆตัวนี้แหละครับมาฝากพี่ฝากน้องส่วง
เป็นงานไง
แอคทาใส่กล้องบ่ลูกว้า คุณเชื่องแห้งไหนครับงัวตัวนี้เหมาะแก่การเลี้ยงเหมาะแก่การไปนำไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับเนาะเบิ่งเถอะครับช่วงขาแข้งขาใหญ่ ลำโตเลิกนี่ครับลำโตจากหลังมหาทองเลิก ช่วงหนากับบ่จอมเลยครับก็ถือว่าโอเคถ่ายไปหาหนาบ่จอมเขาโอเคครับถือว่าใส่ได้ เครื่องดำชัดเจนเนาะครับเนาะ ก็เป็นประเภทที่แบบว่าเลือดนิ่งอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะด่างบ่มี ด่างบ่มีความสูงอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบเนาะน้องหลาเนาะ นี่ประมาณนี้แหละครับ ราคาเปิดอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับเนาะราคาขายเลยแหละครับ เก้าหมื่นห้าพัน ราคาขาย ถ้าพี่น้องมากพี่น้องสนใจกะโทรเลยครับเด้อ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า หรือสิมาเบิงโตจริงที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำครับอีกหนึ่งตัวครับสาว เอฟ หนึ่ง วัย เจ็ดถึงแปด เดือน ทายาท เอส เค ห้าสามหก นะครับเนาะ เก้า เค เอ็ม อภินันทนาการจาก เก้า เค เอ็ม นะครับเนาะทั้งลูกยืนดีๆ อีนั่งยืนดีๆเออบอกง่ายๆเอาสิแม่ลูก บอกกันง่าย บอกง่ายก็บอกคนคนตัวนี้ เอาเด้อครับเด้อถ้าพี่น้องมากโทรเลยเด้อครับเด้อราคาเก้า เก้าหมื่นห้าพันบาท ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าโทรเลยครับกะอย่าลืมนะครับเด้อฝากช่องนะครับ ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้นะครับเนาะน้องหลาเนาะ
มันมักหยอก
ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ กะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งติดตามน้ำน้องหลาเนาะ <laughs> เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้กับทีมงานเฮาเนาะครับเนาะสิหาวัวงามๆมาฝากพี่ฝากน้องให้ชมมาเปิดให้เบิ่งตลอดแล้วก็แทรกสาระดีๆในแนวทางดีๆในการเลี้ยงวัวเนาะเอาลูกเบิ่งกล้องลูกเบิ่งกล้อง
รู้พอดี
อุ้ย
เล่นบ่ล่ะ
สุดยอดอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะแป๊บเดียวที่สูงซ้ำน้องหลาแล้ว งัวเพิ่มได้เจ็ดแปดเดือนนะครับอนาคตไม่ต้องพูดถึงนะครับนะงัวตัวนี้ สูงใหญ่แน่นอน แดงเข้มพร้อมเลือดนิ่งนะครับเนาะก็ฝากติดตามอีกหนึ่งตัวด้วยครับเด้อถ้าใครมากระโทษเลยครับ
ไม่อยู่
อย่าลืมนะครับเด้อช่องด้วยครับเด้อสำคัญแห่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งซับ นะครับเนาะกด subscribe ให้ด้วย ก็ ฝากเบิ่งโฆษณานำด้วยครับเด้อ พอสิได้ค่าน้ำหมอกน้ำมันไปหาวัวเนี่ยก็อย่ากดขามด้วยครับเด้อโฆษณาเบิ่งให้แน่จักหน่อย ครับผมวันนี้ก็ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ